ขอตั๋วหน่อยฮะ เยี่ยมเลย แต่นี่คืออะไร ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องนะ โอ้ไม่นะ ฉันทิ้งกระต่ายตัวนี้ของฉันไม่ได้ นึกออกแล้ว ฉันจะซ่อนมันไว้ใต้หมวกนี่แหละ ไม่มีใครเห็นแน่นอน ไอเดียของฉันมันเจ๋งไปเลยใช่ไหมะ ฝากหมาของเธอไว้กับฉัน เขาจะรอเธออยู่ที่นี่นะ คนต่อไป นี่ค่ะ ฉันไม่ได้ฝ่าฝืนกฎอะไรเลยนะ เรียบร้อย นั้นฉันจะเช็คก่อนว่าเธอมีสัตว์มาด้วยไหม ไม่มีใครหลอกเครื่องสแกนนี้ได้ มาดูกันเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย กระต่ายงั้นเหรอ ห้ามขึ้นเครื่องนะ เห็นไหม อย่าเอามันไปเลยนะ ไม่ต้องห่วงนะ มันจะมีความสุขที่นี่ ตอนนี้ก็เข้าไปได้แล้ว เศร้าจังเลย ฉันจะร้องไห้แล้ว ฉันคิดว่าฉันมีไอเดียแล้วล่ะ สวัสดี มีอะไรอยู่ใต้หมวกของนายไหมเนี่ย ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าฉันไล่เวทมนต์นิดหน่อย พาสปอร์ตและก็ตั๋วจะปรากฏขึ้นมา โอ้ว้าว นายทำได้ยังไง มีอะไรซ่อนอยู่อีกไหมเนี่ย โอ้ไม่มีอะไรงั้นก็เข้ามาเลย ขอบคุณฮะ ฉันชอบมายากลมากเลย ขึ้นเครื่องได้แล้วค่ะ ดูลึกลับจังเลยอะ เอ้ยไงสวัสดี อย่าซ่อนเลย ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วยนะ แล้วมันคืออะไรอะ ดูเหมือนว่าเธอลืมเพื่อนของเธอไว้ทางเข้านะ รอแป๊บหนึ่งนะ แทนแทน ไม่จริงนะ มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ขอบคุณมากค่ะ ด้วยความยินดี ตั๋วของคุณขึ้นเครื่องได้แล้วครับ ขอบคุณ เดี๋ยวก่อนดิ สวัสดีค่ะ ฉันมี flight นะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีของขวัญให้เจ้าหนูนะ นี่ไง หนูน้อย อะไรนะทำไมเด็กหน้าเหมือนหมาเลยอะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ขอโทษค่ะ เธอจะไม่ได้บิน ก็คงต้องตามนั้นแหละ เธอคิดได้ยังไงเนี่ย งั้นฉันจะเก็บของเล่นไว้เองแล้วกัน นี่ตั๋วค่ะ งั้นก็มาดูกันเรียบร้อย ไปได้แล้วไม่มีสัตว์ใช่ไหม งั้นก็เข้าไปได้ ขอบคุณ เดี๋ยวก่อนนะ เธอมีหนูตะเภาอยู่ในกระเป๋าเป้นะ นั่นไม่ได้นะ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องเด็ดขาด เธอไม่เห็นสัญลักษณ์นี่เหรอ ออกไปจากแถวได้แล้ว โอ๊ยเซ็งจังเลย ไม่อนุญาตสัตว์เลี้ยงงั้นเหรอ แต่ฉันมีกบด้วยอะแล้วถ้าฉันซ่อนมันไว้ในหนังสือแบบนี้ล่ะ เป็นความคิดที่ดีเลย ดีนะฉันพกคัตเตอร์มาด้วยนะ ตอนนี้ฉันจะทำที่อยู่ให้เพื่อนตัวน้อยของฉัน เราจะได้บินไปด้วยกัน แบบนี้ล่ะ นี่ระวังด้วย โอ้โทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ไงเจ้ากบน้อย เธอชอบไอเดียของฉันไหมล่ะ นั่งอยู่ในนี้เงียบๆนะ ห้ามขยับ สวัสดีค่ะ นี่ตั๋วของฉัน
Okay.
เรียบร้อย แต่ทุกคนต้องถูกเช็คนะ โอ้ใช่ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาเลย เธอขึ้นเครื่องได้แล้ว เดินทางโดยสวัสดิภาพ โอ๊ย ไม่มีใครเห็นนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เจ๋งเลย ไอเดียของฉันได้ผล โอ้เครื่องกำลังขึ้นแล้ว แน่นอน
Awesome!
และกบของฉันด้วย ออกมาได้แล้วเพื่อนรัก ดีมากเลย มีกบอยู่บนเครื่อง อะไรกันเนี่ย เอามันออกไปจากฉันเดี๋ยวนี้ ตั๋วค่ะ เป็นยังไงบ้างเพื่อนรัก เรียบร้อย เธอเอานกแก้วมาด้วยเหรอ มันไปกับเธอไม่ได้นะ มันต้องอยู่กับฉันจนกว่าเธอจะกลับมานะ ได้ไงอะเซ็งสุดๆเลย ไหนได้ยินไหม ห้ามสัตว์เลี้ยงขึ้นนะ แล้วกิ้งก่าของเราล่ะ ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว อ๋อ ใช่แล้ว อะไรอะอ๋อตามนั้น เรียบร้อยมีอะไรอีกไหมฮะ ฉันเข้าไปได้หรือยังคะ แน่นอน เดินทางปลอดภัย ฉันซ่อนน้องไว้ใต้ผ้าห่มแล้ว ไม่มีใครเห็นแน่นอน เจ๋ง สวัสดี เขาตกบันไดนะ เขาก็เลยไม่สามารถเดินได้ โอ้เสียใจด้วยนะ แต่ก่อนอื่นฉันขอตั๋วพวกเธอได้ไหม ได้เลยแน่นอนฉันลืมไปเลย เดี๋ยวนะ ขอหาแป๊บหนึ่ง นี่ไง เอ้ย อะไรกันเนี่ยจั๊กจี้จังเลยอะกิ้งก่ากำลังเดินบนตัวฉัน ฉันกลัวว่าฉันจะทนไม่ไหวแล้ว ฉันทนไม่ไหวแล้ว นี่ใจเย็นๆนะเขากำลังดูอยู่ เกิดอะไรขึ้นเนอะเปิดให้ฉันดูเดี๋ยวนี้ พวกเธอมีกิ้งก่ามาด้วย มันไปกับพวกเธอไม่ได้นะ
Okay.
ใช่รู้แล้ว งั้นไปก่อนนะ ไหนบอกว่าเขาเดินไม่ได้ยังไงล่ะ
Ciao.
ดูเหมือนว่าเขาจะเดินได้แล้ว นี่หลอกกันเหรอ พวกหลอกลวง เดี๋ยวเรามีกฎห้ามสัตว์เลี้ยง ให้ตายเถอะ ฉันยังเอาชินชิล่าไปด้วยนี่ ฝากมันไว้ที่นี่ มันบินไปด้วยไม่ได้นะ ทำไมทุกคนชอบฝ่าฝืนกฎกันนะ ตอนนี้ก็เข้าได้แล้ว เดินทางปลอดภัยครับ ฉันจะทำยังไงกันดี ฉันไม่อยากบินด้วยไม่มีเพื่อนรักของฉันนี่ ฉันนึกไอเดียออกแล้ว ถอดเสื้อกั๊กตกปลาออก แล้วฉันจะงอหมวกปานามา และทำสายจูงจากคันเบ็ด จากนั้นจะใส่แว่นสำหรับคนตาบอดด้วย และสิ่งที่สำคัญฉันจะแก้ไขรูปภาพในพาสปอร์ตของฉันให้เนียนที่สุด เรียบร้อย และนี่คือสาวตาบอดและก็สุนัขนำทางของเธอ ฉันคือปรมาจารย์แห่งการแปลงโฉม เครื่องบินของฉันอยู่ไหนนะ โอ้เดี๋ยวก่อน ไปไหน โอ้ เธอตาบอดเหรอ แล้วเธอมีตั๋วไหม แน่นอนรับไปสิ เนอะเอามาดูก่อนนะอ๋อดูเหมือนทุกอย่างจะถูกต้องแล้ว ใช่แล้ว ขอบคุณนะเรียบร้อย เข้ามาได้เลย โอ้ไม่นะ หยุดนะ ได้ไงอะเธอตาบอดไม่ใช่เหรอ เออหยุดนะ ฉันพูดกับเธอนะ ทำตัวแบบนี้ไม่ได้นะ พอเลย หลอกกันอีกแล้วเหรอ ออกไปจากสนามบินเดี๋ยวนี้เลย โอ้ก็ได้ นี่ฮะ งั้นฉันขอเช็คตัวจริงก่อนนะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย นี่มันใช่เลย สวยจัง นี่แหละสาวในฝันของฉัน โอ้โห ใช่เลย สวัสดี สวัสดีฮะ ขอฉันเข้าไปได้มะ โอ้แน่นอน ไม่มีปัญหา ขอบคุณ เดินทางปลอดภัยนะคะ โอ้ว้าว ในที่สุดฉันก็อยู่บนเครื่องแล้ว โว้อะไรกันเนี่ย อะไร ช่างเถอะ ฉันอยู่บนเครื่องแล้วล่ะ เพราะงั้นฉันสามารถเอาสัตว์เลี้ยงของฉันออกมาได้แล้ว โอ้พระเจ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย แฮมสเตอร์เหรอ โอ้ คนหลอกลวง ฉันดีใจจังเลยที่พวกเธอได้มาบินกับฉันน่ะ เดินทางในสวัสดิภาพฮะ ฉันมาสายหรือเปล่า นี่ตั๋วของฉัน ไม่ยังไม่สาย เอกสารเรียบร้อยดี เออ แล้วเธอมีอะไรมาด้วยนะ ฉันเกรงว่าลูกแมวจะบินด้วยไม่ได้นะ เรามีกฎนะรู้ไหม ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องบิน เซ็งจังเลย ฉันรู้แล้ว ขอดูหน้านายชัดๆหน่อยสิ สูงขึ้น มองลง เธอกำลังทำอะไรนะ นายดูหล่อมากเลย ฉันขอถ่ายรูปด้วยได้มะ ฉันกำลังหาในแบบนะ ฉันเหรอ แน่นอน นั้นขอปรับเนคไทหน่อยนะ ฉันพร้อมแล้ว สุดยอด 3 2 1 ไปกันเลย โอ้ย แสงแฟลชแสบตาจังเลยอะใช่ ตอนนี้เขาก็มองไม่เห็นแล้ว ฉันซ่อนลูกแมวไว้ในกระเป๋ากล้องเดี๋ยวนี้เลย ตอนนี้เราก็จะได้บินไปด้วยกันแล้วล่ะเจ้าแมวน้อย
Awesome!
ใช่เลย อันนี้ให้คุณงั้นก็ไปก่อนนะแล้วเจอกัน เร็วเข้าเรากำลังจะบินแล้ว ฉันทำสำเร็จแล้วเธออยู่ในนั้นใช่ไหมะแมวน้อยฉันมีความสุขจังเลย เห็นมะดูสิเรากำลังจะบินกันแล้ว ในที่สุดฉันก็กลับมามองเห็นแล้ว อะไรอะแล้วลูกแมวอยู่ไหนเนี่ย เธอทำอย่างนั้นไม่ได้นะ เดี๋ยวก่อนเธอหยุดละ โอ้ช่างเถอะ เดี๋ยวเราซื้อของมาฝากนะ โอ้ว้าวเพลงสนุกจังเลย ฉันอยากเต้น ต้องแอบเอาขนมหวานเข้างานปาร์ตี้โดยไม่มีใครเห็น โอ้เพลงโปรดของฉันแม่จ๋าเธอเป็นใครอะซอมบี้เหรอโอ้ชุดเท่มาก รู้อะไรไหมเราไม่ให้ขนมหวานเข้าไปข้างในไงเพราะงั้นต้องตรวจสอบก่อน อ๋อ ต้องมีอะไรอยู่ในมือแน่ๆโอ้แม่จ๋า โอ้ขอโทษทีฉันไม่ตั้งใจนะเอาคืนไปสิแน่นอนเข้าไปในงานได้แล้ว แค่อยากกินฉันก็พอนะ สวัสดีทุกคน โอ้ผีนายก็มาที่นี่ด้วยเหรอเร็วจัง ส่วนฉันเอาขนมมาในมือด้วยนะอยากกินอะไรสดชื่น โอ้อร่อยมาก ไม่ต้องกลัวแล้วฉันพร้อมเต้น น้องสาวเอาสกิทเทิลมาให้ฉันนะฉันไม่สามารถปล่อยให้เธอเข้าไปพร้อมขนมหวานได้ พร้อมแล้วตอนนี้ก็เข้าไปได้ โอ้ว้าวน้ำมันโครงกระดูกเหรอเจ๋งจังเลย สวัสดีสวัสดีตอนนี้เข้าเรื่องจริงจังกันเราไม่อนุญาตให้ขนมเข้ามาเธอซ่อนอะไรไว้หรือเปล่ามองแล้วดูไม่มีอะไรนะงั้นก็เข้ามาได้เลยเพื่อนเจ๋งจัง กระดูกอย่างเท่อะ ไงทุกคนโครงกระดูกมาแล้วและพร้อมทำให้ฟลอร์ลุกเป็นไฟแต่ก่อนอื่นเราต้องเพิ่มความสดชื่น ฉันมีมาร์ชเมลโล่ซ่อนอยู่ข้างในด้วย อร่อยมากแถมยังมีป๊อกกี้ของโปรดด้วยนะ อยากรู้ได้ไหมว่าฉันทำได้ยังไงงั้นดูนะเอามาร์ชเมลโล่อันใหญ่มาแล้วก็ป๊อกกี้ด้วย เสียบมาร์ชเมลโล่ด้วยป๊อกกี้ และมาร์ชเมลโล่เล็กๆอีก 2-3 อัน แบบนี้แหละกระดูกหวานๆของฉันเป็นไงเจ๋งมากนี่อย่าจับนะ นี่มันอร่อยจริงๆและที่สำคัญมันได้ผลด้วยตอนนี้มาเต้นกันเลยดีกว่า ทำตามฉันนะตั้งใจดูให้ดีๆ ตอนนี้ก็ขาสุดยอด เฮ้คนสวยขอฉันผ่านไปได้ไหม ได้เลยแต่ก่อนอื่นห้ามเอาขนมเข้ามานะ งั้นก็คืออะไรกันเนี่ยฉันเจอเยลลี่แล้วล่ะ อย่าคิดว่าฉันโง่นะ ทิ้งไว้ที่นี่แล้วก็ออกไปได้เลย อ๋อแล้วนี่ใครอีก แวมไพร์ปลอมอีกแล้วงั้นเหรอ โอ้ฉันกลัวฉันกลัวจังเลยเอาล่ะรีบกัดฉันแล้วกลับบ้านไปซะ อะไรกันเนี่ยฟันติดกาวตาช้างไว้เหรอ โอ้ไม่นะดูเหมือนจะเป็นของจริงอะ ขอโทษที่คุณแดคูล่าเข้าไปในงานปาร์ตี้ได้ สวัสดีทุกคน ฉันไม่เคยมางานปาร์ตี้มือเปล่า เพราะงั้น คุณฉลามอยากได้อะไรหวานๆไหม โอ้ได้เลยโคล่าเรื่องได้ดี โอ้เก่งมากฉันไม่โดนจูบมาเป็นพันปีแล้วเนี่ย เอาล่ะเร็วเข้ามีของหวานอีกเพียบ แดคูล่านายเจ๋งจังเลยเอาขนมผ่านมาได้ยังไงเนี่ย เอ้ยฉันก็อยากกินขนมเหมือนกันนะเอาไปเลยแค่เปิดเพลงมันๆก็พอ
Let's go!
ได้อยู่แล้วทุกคนมาเต้นกันทั้งคืน พร้อมตรวจคนทำผิดกฎแล้ว เอ๊ะแล้วควันมาจากไหนอะ ไฟไหม้งั้นเหรอ มันมาจากไหนกัน นั่นใครนะอ๋อออกมานะอย่าให้ฉันหาเองนะ แม่จ๋าใครหัวเราะได้น่าขนลุกจริงๆฉันเองตัวตลกเพนนี่ไวส์ ฉันน่ากลัวไหม ใจเย็นอย่าเพิ่งเป็นลมนะคนสวยฉันแค่อยากไปงานปาร์ตี้นะ ก็จริงอยู่ที่ชุดฉันมันน่ากลัว ทุกคน มาเต้นกันจนถึงเช้าเลย เต้นตามท่าประจำของฉันนะ และฉันมีเซอร์ไพรส์ให้ด้วย
Oh no!
เป็นขนมหวานในลูกโป่ง โอ้ไม่นะหกหมดเลยให้ตายเถอะ โอ๊ยคันหลังจังเลยอะ เพื่อนขอยืมมือหน่อยได้ไหม ขอบคุณรู้สึกดีขึ้นเยอะ ไงฉันมาปาร์ตี้ฮาโลวีนนะ เธอหัวเราะอะไร ไม่มีอะไรแล้วมีกฎใหม่นะห้ามเอาขนมเข้ามาเข้าใจแล้วฉันมีขนมนะ ใช่ทุกคนก็พูดแบบนั้นและฉันก็เจอขนมเป็นกิโลเลย แล้วเราเจออะไรกันเนี่ย น่ากลัวจัง เอ้ยน่าขยะแขยงเหม็นชะมัดเลยพอทีเข้าไปในปาร์ตี้ได้เลย ไม่อย่างงั้นทำงานของฉันต้องเหม็นแน่ๆฝันร้ายชัดๆเอาล่ะฉันต้องการสเปรย์ปรับอากาศด่วน ไงทุกคนฉันคือ Skibidi Toilet มีใครเคยได้ยินชื่อฉันบ้าง โอ้ฉันหิวจังเลยเอาขนมมาด้วยนะ อะไรกันมันคือขนมอร่อยด้วยนะมันคือคุกกี้และก็นูเทลล่านะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็เอามาวางเป็นอึได้ ฉันคือ Skibidi Toilet เพราะงั้นก็เลยเอาเข้ามาได้นะ อร่อยจัง แน่ใจนะไม่อยากลอง โอเวสเตขอบคุณนะ สวัสดีแม่มด ชุดเยี่ยมมาก แต่ของหวาน ในงานปาร์ตี้ห้าม ส่งมาให้ฉัน โยนมันทิ้งไป ตอนนี้ก็เข้าไปได้ ขอให้สนุกนะ วันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆ แขกคนใหม่มาสวัสดียินดีต้อนรับสู่ปาร์ตี้ และก็ห้ามเอาขนมเข้าไปนะ บอกว่าไม่เหรอ งั้นก็มาตรวจกันหน่อยดีกว่า เริ่มจากด้านล่าง โอ้แล้วนี่คืออะไร มาดูกัน มันคือสมอง แต่เป็นของจริงหรือเปล่านะ โอ้ยตายมันดูเจ๋งมาก ตลกจัง แล้วถ้ากดตรงนี้ล่ะ เมื่อไหร่เธอจะหยุดเนี่ย มันไม่พอใจแล้วนะ โอ้โทษที เธอกดผิดที่เอง ผ่านไปได้หรือยัง ขอบคุณ ให้ตายเธอเจ็บมากเลย เพื่อนๆฉันมาถึงปาร์ตี้แล้ว มาเต้นท่าเจ๋งๆกัน แต่ก่อนอื่นต้องกินอะไรที่สดชื่นสดชื่นก่อน อาหารในคุกมันแย่มาก นี่มันดีจริงๆ นี่มันขนมหวานเหรอ ไม่ มันคือสมอง ตอนนี้ฉันกินสมองอันนี้ ต่อไปเป็นสมองของเธอ วิ่ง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 ก่อนที่ฉันจะเปิดกะโหลกของเธอ เอาล่ะป้ายเข้าที่ และแขกก็มาแล้ว โอ้โห มีคนใหม่มาหล่อจังเลย น่ารักจริงๆด้วย แน่นอนเข้ามาได้ค่ะ ขอให้มีวันที่ดีนะ หยุดก่อน เธอจีบฉันเพื่อเอาขนมเข้ามาเหรอ ไม่นะฉันไม่ง่ายออกไปเลยผู้ชายใจร้าย แล้วใครมาอีกเนี่ย อะไรอะรู้อะไรไหมห้ามขนมเข้ามานะ เห็นป้ายนี่ไหม ดูดีๆ แต่ว่าฉันต้องตรวจสอบนายสักก่อน อย่าขยับละ ตรงนี้เรียบร้อยดี ช่วยก้มลงหน่อยได้ไหมคะ ไม่เหรอ โอ้ช่างเถอะ ผ่านไปได้ ขอให้สนุกนะ สวัสดีทุกคน คนสวยเธอมาคนเดียวเหรอ เอ๊ะ อย่าจิ้มตานะ ฉันไม่อยากเห็นภาพนี้เลย เป็นภาพที่ประหลาดมาก เอาล่ะสนุกมากพอแล้ว ตอนนี้เราต้องกินอะไรสักหน่อย เยลลี่ลูกตามาอร่อยสุดๆเลย เมื่อไหร่คืนนี้จะจบลงนะ หยุดก่อน แล้วเรามีอะไรตรงนี้ ฉันเห็นสกิทเทิลส์แล้ว แล้วก็มาร์สด้วย เธอซ่อนไว้เยอะเลยนะ ทุกอย่างลงถังขยะ และตอนนี้เธอสามารถเข้าไปในงานปาร์ตี้ได้ โอ้อะไรกันเนี่ย ขนมสุดโปรดของฉันอยู่ถังขยะหมดเลยอะ ไม่เป็นไรนะ เข้าไปเถอะ เดี๋ยวค่อยกิน ไปเต้นก่อน ฉันเศร้าจัง หรือว่าไม่ควรเข้มงวดขนาดนั้นนะ นี่มันคือวันฮาโลวีน เราต้องแจกขนม ฟังทางนี้เราคนสัตว์ประหลาดทั้งหลายโปรดทราบ ฉันตัดสินใจว่าจะมอบขนมหวานให้กับทุกคน แล้วไปเลยแล้วกินให้อร่อยนะ และฉันจะร่วมงานวันนี้ด้วยมาเต้นกัน ทุกคนมีความสุขไหม ยินดีต้อนรับเข้าสู่แคมป์ฤดูร้อน ว้าวที่นี่เจ๋งจัง โอ้เตียงนี้มันพังแล้ว และโต๊ะข้างเตียงอีกด้วย
Oh
และนี่เตียงใหม่เอี่ยมเลย โต๊ะข้างเตียงอันใหม่ด้วย
Wow!
นี่แหละที่ที่เหมาะกับฉัน สวัสดีเพื่อนบ้านฉันมาแล้ว ในที่สุดฉันก็มาถึง โอ้และนี่มันอะไรกันเกิดอะไรขึ้นกับเตียงของฉัน โดดบนเตียงสนุกจัง
Oh. Bingo!
ใช่มีไอเดียแล้ว นี่เพื่อนบ้านใช่เธอนั่นแหละมานี่สิ เธออยากได้เงินไหม เธอแค่ต้องเปลี่ยนเตียงกับฉัน ทำไมจะไม่ล่ะเอามาสิ
Nice.
โอ้สวยจัง ฉันได้เตียงดีๆแล้ว ใครมาเคาะประตูนะเดี๋ยวฉันไปเปิดเอง สวัสดีไง นี่เงินค่ะ นี่คือออเดอร์ของคุณ โอ้กล่องหนักจัง ฮะเธอสั่งอะไรไปเหรอ อ๋อมาดูกัน ในนี้มีสิ่งที่ฉันสร้างเตียงในฝัน ว้าวเป็นไม้ชิ้นใหญ่มาก วางไว้บนพื้นดีกว่า เธอทำอะไรนะ อ๋อเธอเพิ่งตกลงไปในกอง เยี่ยมไม้ละแนง โอ้ชิ้นใหญ่มาก เกือบเสร็จแล้ว และแน่นอนเครื่องมือ อ๋อเจ็บจัง งั้นเอากล่องออกไปดีกว่ามันขวางทาง เธอจะทำอะไรอีก ช่างน้อยแมรี่เริ่มทำงาน เราจะมาต่อมันแบบนี้และแบบนี้
Nice.
ออกมาดูดีนี่ มันจะออกมาสวยงามเร็วๆนี้ ใช่ฉันเกิดมาเพื่อสร้าง เย้เตียงสองชั้นฉันฝันแบบนี้มาตลอดเลย ว้าวเตียงของเธอดีกว่าของฉันอีก
Bingo!
ปิ๊งไอเดียตอนนี้ของฉันต้องดีกว่า ซื้อเลยใช่ตอนนี้ก็รอเดลิเวอรี่มันมาแล้ว ไงทุกคนนี่สำหรับเธอ เอาเข้ามาเลย วางให้ดีๆ ว้าว สวยจัง แน่นอน ต่อเตียงเสร็จแล้ว ต่อด้วยตกแต่งนิดหน่อย
Cool.
และเพิ่มไฟ รูปน่ารักน่ารักทำให้มีความสุข และตอนนี้ก็มาเปิดมันกัน ใช่ มันออกมาดูดีมาก
Awesome!
ว้าว เช็ดน้ำลายหน่อยเพื่อนบ้าน งั้นใครมีเตียงที่สวยที่สุดกันนะ
Hmm.
โอ้ มันเจ็บ แต่เพื่อนบ้านทำอะไรอยู่นะ ห้ามแอบดูจ้า
Hmm.
แล้วฉันจะทำอะไรดี ปิ๊งไอเดีย ฉันจะไปหาของตกแต่งจากทุกที่ เช่นผ้าม่านพวกนี้เหมาะมากเลย และผ้าคลุมโต๊ะนี้ก็เหมาะ ถึงแม้ฉันจะไม่มีเงินมาก แต่ฉันก็มีจินตนาการ เยี่ยม ออกมาดูดีไม่น้อยไปกว่าของเจนนิเฟอร์เลย โอ้ย แมรี่ ทำไมเธอถึงโยนอุปกรณ์ไปมาแบบนี้ เธอไปเอาผ้าม่านสวยๆมาจากไหนกัน ตอนนี้ผ้าคลุมโต๊ะจะออกมาเป็นอะไรที่สนุกสนุก ว้าว มันเป็นเปลที่ยอดเยี่ยมเลย แถมยังสบายอีกด้วย ไงเพื่อนบ้าน เป็นไงบ้าง เบื่อจัง ปิ๊งไอเดีย ฉันจะออเดอร์อะไรเจ๋งๆ แมรี่ต้องอิจฉาแน่ๆ ค่ะกำลังจะไปเปิด สวัสดี ออเดอร์ของคุณมาแล้ว ติดตั้งเลย ตรงนี้และตรงนี้ ได้เลยฮะ ติดลำโพง2 ตัว อีกอย่างก็คือไฟ ให้บรรยากาศเหมือนปาร์ตี้ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ไม่ต้องทอนค่ะ ขอบคุณ บ๊ายบาย ฉันกำลังรอพวกเธอที่ปาร์ตี้ของฉัน ไงสาวๆ ดูบ้านฉันสิสวยไหม ว้าว เยี่ยมไปเลยเจนนิเฟอร์ นี่มันสบายสุดๆเลย เรากำลังมีปาร์ตี้ส่วนตัวห้ามคนนอกเข้า งั้นก็ถึงเวลาสนุกแล้ว โอ้ฉันว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว มันลงมือกัน งั้นก็ ผ้าคลุมโต๊ะ ตามด้วยจานชาม และเพื่อนที่ซื่อสัตย์ของฉัน เธอกำลังทำอะไรอยู่ มาเปิดเพลงให้ดังขึ้นดีกว่าอ๋อนี่มันอะไรกัน เป็นยังไงบ้างล่ะแมรี่ พอกันที ถึงเวลามาตรการจริงจังแล้ว ยามคะหนูอยากร้องเรียนเกี่ยวกับเสียงดังในห้อง โอ้นั่นสำหรับฉัน สวัสดี มีปัญหาอะไร มากับหนูสิคะ หนูจะแสดงให้ดู พวกเขาอยู่นี่ เสียงดังมากๆเลย
Okay.
เดี๋ยวเรามาแก้ปัญหากัน เกิดอะไรตรงนี้ นี่คุณคือใคร มีคำร้องเรียนเกี่ยวกับพวกเธอ ฉันรู้ว่าต้องแก้ปัญหายังไง รับไว้สิ งั้นก็เยี่ยม ฉันว่าฉันพร้อมปิดหูปิดตา ไปก่อนนะ นี่มันอะไรกัน อ๋อ ฉันมีความคิดอย่างอื่น ฉันมีอะไรนะ ลูกโลกเจ๋งๆนี่ และตอนนี้เรากำลังจะทำบางอย่างที่น่าสนใจ ฉันมั่นใจว่าเจนนิเฟอร์ต้องอิจฉาสุดๆ เยี่ยม และเราก็แปะด้วยกาวบนลูกโลก ว้าว นี่เป็นลูกบอลดิสโก้ที่เจ๋งไปเลย ตอนนี้บรรยากาศแบบปาร์ตี้ก็อยู่กับฉันแล้ว เย้ ส่วนซีดีที่เหลือเราจะตกแต่งไว้ที่ผนัง เยี่ยม ห้องของฉันวิบวับมากๆเลย ตอนนี้ก็ถึงเวลาของเสียงเพลง ฉันขอสนุกหน่อย มันจะเสียงดังนิดนึงนะ
Hmm.
เกิดอะไรขึ้น โอ้ว้าว ไปหาแมรี่กันเถอะ ไง เรามาหามาดูว่าเธอมีอะไรที่นี่ มันเจ๋งมากเลย จะทำอะไรอีกดีนะ
Oh.
อ๋อเป็นไอเดีย มีกล่องเจ๋งๆอยู่นี่ และหลอดไฟพวกนี้มันก็เจ๋งมาก และตอนนี้ฉันก็ต้องการสายไฟ เยี่ยม ไฟสวยๆตอนนี้ก็พร้อมแล้ว แค่ต้องเอามาตกแต่งไว้รอบๆ เธอจะทำอะไรนะ เย้ น่าดูสุดๆ มันเจ๋งมากเลย ฉันรักบ้านของฉัน พอกันที พนักงานเหรอคะ มาเร็วๆค่ะ
Okay.
ฉันต้องการทุกอย่างที่ส่องสว่างได้ ไม่ให้น้อยหน้าไปกว่าเพื่อนบ้านของฉัน ใช่ นี่แหละที่ฉันต้องการ เยี่ยม มันทำงาน
Thank you.
นี่สำหรับคุณ ขอบคุณมาก ว้าว สวยจัง สวยกว่าของเธอใช่ไหม โอ้มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่นะ ไฟไหม้ เราต้องใช้ถังดับเพลิง เราจะต้องดับไฟกัน ไม่ต้องห่วงนะเจนนิเฟอร์ ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมแล้ว ฮะ เรียบร้อย แต่บ้านของฉัน พังหมดเลย เสียใจด้วยนะเจนนิเฟอร์ แต่เธอมาอยู่ที่บ้านของฉันได้นะ
Okay.
ก็ได้ไปบ้านของเธอกัน ที่นี่มันเจ๋งมากเหมือนกันใช่ไหมใช่เลย นี่มารู้จักเพื่อนของฉันสิ